หนึ่ง
เริ่ม
ไป
Go
อ่าแล้วมีเฟลกลับมาหนึ่งคน เราเป็น ไปเลยก็ได้ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายไปเกิดเพื่อนอีก
ไม่หยุดไม่หยุดกับตันไม่หยุด
ไม่มีไม่มีเอาใหม่ครับไปเรื่อยๆเลยคราวนี้บอกแล้วว่าใครพลาดก็ไปเอาใหม่เลยกลับไปรับกันเอง
เกิดกับเพื่อนเอา
ไม่ก็เกิดกับเพื่อนเอาก็ได้เกิดกับเพื่อนเอาก็ได้แบบ ลงลงลงวิ่งวิ่ง สตีมา
อ้าวใครหลุดไปคนนึงอ่ะ
เร็วๆไม่สนไม่สนใจกลับเข้ามาเอง ไม่เอาใหม่แล้วออก
รู้ว่ามันมาถึงไหนแล้วจะได้ลงมอต้าสวย
เฮ้ยเรือฝั่งเขาเข้าขวา
จะให้พี่เจจะให้
โกรธไม่รู้ครับเกิดใหม่ไม่รู้ไม่สนไม่สนเกิดใหม่กันเองครับ กูไม่รู้
What the fuck
อยู่กลางน้ำอยู่กลาง เกิดใหม่กันเอาเองผมไม่สน
เขาอยู่กลางน้ำ
เอาตายตายแล้วจะตายหนึ่งคนละ
เฮ้ย what the fuck
ตอนนี้ครับผมกำลัง
มวย
วิ่งวิ่งวิ่งผมพี่ไม่ใช่ผมมา
ไปเปิด
สายชา
เจ๊
วิ่งตามผมมาผมมาวิ่งตามไปตามไป ตามผมตามผมเดี๋ยว
แบบนี้ดีกว่า
แทงเข้าแทงเข้า
โอ้มันอยู่ไหนกันมาแล้ว
โอ้ทีมสองเช้า
อยู่เกิดถึงจุดเอแล้วพี่เกิดจุดเอแล้ว
มอต้า มอต้าหยุดเลยมอต้าได้โปรดได้โปรดหยุด
บอลเร็ว
มาตรงหน้า
มาแล้ว
โอ้ยโดนเป็นอะไร
โดนโดน
เฮ้ยเฮ้ย น้องหน่อย
เอางี้คนช้าหนึ่งนาย จับคนช้า
เฮ้ยลงที่ ปีแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ลองน้องหลุด
เฮ้ยทำไมคนนี้วิ่งมาเร็วจังวะ
เฮ้ยใครมาจะมาหนักตัว
พี่บอลยังเก่งในเขาวิ่ง
บอลลงขวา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  ใครรถน่ะรถหลบดี
แล้ว
ไปเลยไปเลยเร็ว
ไปไปไป
ทีมรีบเกิดเลยวะ
เฮ้ยโอ้โหใครมาชนเนี่ย ซ้าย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 ถนนไว้
อะไร
หยุดไปเรื่อยไปเรื่อยพี่ขับไปขับไปไปไป
ลงลงลง